ฝากคอหน้าจอด้วยนะจ๊ะ ขนมจีน หนึ่งก้อนจุกๆ นี่ น้ำปลาร้านัวๆ เทเบลเลยสิคะ อ้า ปลาแดกเฮีย พริกป่น โอ้ย พะล่มพะล่ม เออ มาเด้อมาเด้อ นี่ ค่อยๆเฮ็ดได้มันสิกระเด็นเนาะ อาดก่อนเดียวได้นี่พี่น้อง นี่ ผักก็จะมีแครอทแล้วก็ผักอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนแบบว่า อืมมีมีเอาแบบว่าโละผักมากินนะนะเพราะว่าอย่ามันเน่า อย่ามันเน่าก็เลยแบบว่าเออผักยังมีมากกับสมใส่กันโหลด นี่ เต็มถาด ยู เอฟ โอ ข่อย มาวันนี้ข้าวปุ้นซาวแบบจาน ยู เอฟ โอ นะ มามามา อืม มาเด้อ อืม ครับ เป็นเม่นแหละแบบว่า โอ้ยขี้ขี้ขลาดแห้ง คันว่ามันหลายหลายนี่กินข้าวเดียวเบิดเด้นี่ เชื่อข่อยบ่ หูบเอาหูบเอานี่เบิดเลย ที่แรกเขาว่าจะมากินแกงหวายสู้เบิ่งเด้เขาว่าข่อยแกงแล้วแล้วหวายน่ะ บัดนี้ มื้อวานน่ะข่อยกินสองมื้อละแกงหวายน่ะ ผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อยแกงหวายน่ะนะ อืม อืม สดน้ำลงคอ น่ากินหลายโพด อืม ข้าวปุ้นซาว เป็นประจำเดือนอยากนั่นอยากนี่กินบ่อิ่มท้องจักเทื่อ ข้าวปุ้นซาวเด้อข้าวปุ้นซาว ไปเฮ็ดกินไว้ ง่ายมากในเมนูเนี่ย ตบน้ำปลาแดกใส่ผงชูรส น้ำตาลไปหน่อยหนึ่งก็กินโลดเอามาใส่พริกผงบัดเนี่ย กับผัก <coughs> อืมล่ะเดี๋ยวจะมารีวิว ปลาแมคคาราเมล มันเอิ่นยากไรเว้ยเนาะ มันเป็นของรัสเซียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้น่ะ เออเจอข่อยแท้ข่อยซื้อมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้มาของบ่ทันมา ของเต็มเต็มของของของกินเต็มตู้ ซื้อไม่ไปนา อืม มกหน่อไม้กับท่านได้เฮ็ดมกหน่อไม้ใส่หมู มื้ออื่นก็สิป่นแมงแคงอุ้ยบ่ได้อีกละ มื้อนี้ต้องกินแกงหวายให้มันแล้วก่อนเพราะว่าแกงหวายแกงแล้ว เหลือป่นแมงแคง ต้มเส้นอีกพุ่นน่ะว้าด กินบ่ทันดอกเด้อ เจ้าได้กับปลาอันนี้มาอีกโอ้ย เฮ็ดจั่งใดดีละบาดนี้ เอาท้องเลยใส่ใส่ละบาดนี้ มีแต่แนวจะกิน หรือว่าสิเอาแช่ตู้เย็นก่อนไว้ก่อนบ่เนาะน่าสิบูดเด้เนาะ คิดพ่อเจ้าของว่าอยากหัวเนาะ <laughs> ปลาแมคคาราเมล <laughs> เดี๋ยวเอาเบิ่งเอาให้เบิ่ง จะฟ้าวไปเด้อหาร้อยหกร้อยคนนั่น น่ากินเบิดแล้วจะฟ้าวไปจะเซี่ยวสุดนอนให้ออกให้มันเบิดเนี่ย นะ แต่ที่แน่ๆข่อยว่ามันเข้มแท้ข่อยว่าคิดว่านะเพราะว่ามันเป็นปลาอบอบปลาลมควันอะ ปลามันดองมาแล้วเขาก็เอามาลมควัน เพื่อจะว่าจะให้มันอยู่นานนะความคิดของข่อยอะ แต่ข่อยคิดว่าแล้วว่าคันมันเข้มข่อยจะหาด ผงชูรสกับอ่ำ บักนาวลงไป กินกับแจ่วบักพริกไปนี่เนาะเลิศปัตตนา เอา เออเออว่าข้าวปุ้นเศร้านี่เนาะ เศร้าหน้าปลาแดก อืมเต็มถาด ยู เอฟ โอ ข่อยเบิดล่ะข่อยว่าแล้วตัว แกงอันนั้นหวายกันท่านได้กินอยู่โอ้ยปวดหัวน้ำของกินเด้ สมซื่อซ่องอยู่ยังวะ บ่แจ้งเตือนนะแล้วบ่กดกระดิ่งไว้มันก็บ่แจ้งตัวเนาะ ใส่อะไรบ้างคะ น้ำปลาแดกไหมน้ำปลาแดก โอ้ยพี่น้องเบิ่งข่อยเป็นสิวผู้ใดว่าข่อยบ่เป็นสิวน่ะ เบิ่ง ข่อยเป็นปจด มื้อมากินต้มเส้นดีกว่าว่าขันข้าวบ่ค่าขันโอ้ยต้องกินต้มเส้นแหละเพราะว่าซดน้ำมันร้อนนะมันจะได้แบบว่า มีแห้งท้องอะนะเพราะว่าเป็นเม่นอยู่ ปากนะมันจมซื่อสมองมันสั่งการบอกว่ากินกินเลยมันวางเสีย เวลากินข้าวคนเบิ่งหลายค่ะเป็นเรื่องปกติ